สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมบันทึกลับสามก๊ก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวกลศึกสีแดงนะครับ เราไปดูหน้าตากลศึกกันเลยนะครับ เราก็มาที่แบบภาพกลศึกสำหรับกลศึกนั้นนะครับ แบ่งออกเป็นหลายขั้นเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะขอพูดถึงขั้นสีแดงกันก่อนนะครับ เพราะเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนสามารถหามาใช้ได้นะครับ ในแบบภาพกลศึกสีแดงนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยกลศึก 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับ คือกลศึกกระชากหน้ากากนะครับ และชิ้นที่2นะครับ คือกลศึกชีวิตหวนกลับนะครับ ซึ่งหากเรามีครบทั้ง2ชิ้นแล้วนะครับ จะเพิ่ม status ป้องกันกายนะครับ บวก 5,000 และป้องกันเวทบวกอีก 5,000 นะครับ เรามาดูกลศึกอันแรกกันนะครับ กลศึกกระชากหน้ากากนะครับ คำอธิบายนะครับคือเมื่อหลบหลีกการโจมตีสุ่มศัตรู2รายสร้าง damage กายภาพ 120% ทุกรอบเพียง1ครั้ง ในที่นี้นะครับน่าจะหมายถึง1 turn ออกได้1ครั้งมากกว่านะครับ เพราะผมเห็นในหลายเกมนะครับจะออกได้หลายครั้งเลยนะครับ ต่อมานะครับก็มากลศึกที่2นะครับชีวิตหวนกลับนะครับคำอธิบายนะครับคือทุกครั้งที่ตนโดน damage เดี่ยวมากกว่า 35% ของตนจะกระตุ้นฟื้นฟู HP ให้แนวหน้าฝ่ายตน 60% ของพลังโจมตี แต่ละรอบการต่อสู้มีเพียง1ครั้ง ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในที่นี้นะครับน่าจะหมายถึงการโดน damage ทีเดียวแล้วเลือดลดลงเกิน 35% ขึ้นไปนะครับ ถึงจะกระตุ้นฟื้นฟู HP นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หากเข้าใจผิดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเท่าที่ได้ทดลองมานะครับ โดน damage ย่อยๆนะครับ skill จะไม่เกิดนะครับ แต่ต้องโดนแบบตุ๊บเดียวเลยนะครับ เลือดลงเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ skill ถึงจะเกิดขึ้นนะครับ งั้นเราไปดูตัวอย่างการออก skill กันดีกว่านะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็นกลศึกชีวิตหวนกลับ ผมได้ใส่ไว้ให้เตียวก๊กนะครับ และได้ลองเอายืนไว้ตรงกลางหน้านะครับ เพื่อทดสอบผลของ skill นะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อโดน damage แรงๆนะครับ เกิน 35% ผลของกลศึกชีวิตหวนกลับนะครับ จะแสดงผลทันทีนะครับ โดยการฟื้นฟู HP แถวหน้า 60% ของพลังโจมตีนะครับ ซึ่ง 1 รอบนะครับ จะเกิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่2นะครับ ลองเอาเตียวก๊กนะครับ ไปยืนแถวหลังดูนะครับ ว่า skill จะแสดงผลอย่างไรนะครับ เมื่อโดน damage นะครับ ก็จะฟื้นฟู HP แถวหน้า 60% เหมือนเดิมนะครับ สรุปว่ากลศึกนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเอาไปใส่ให้ตัวไหนก็ตามนะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือฟื้นฟู HP แถวหน้าเสมอนะครับ ซึ่งขอแนะนำให้ใส่ตัวที่บางๆนะครับ การแสดงผลจะดีที่สุดนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ก็เป็นตัวอย่างกลศึกกระชากหน้ากากนะครับ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ให้ม้าเฉียวนะครับ เมื่อโดนโจมตีนะครับ จะเห็นว่าเมื่อทำการหลบหลีกการโจมตีจะสุ่ม damage ใส่ศัตรู2ราย 120% damage ก็แรงเหมือนกันนะครับ100กว่าล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ใน1เกมนะครับ skill นี้จะออกได้หลายครั้งนะครับ ถ้าหลบเก่งนะครับ ตัวที่เหมาะที่จะใส่นะครับ ก็คือตัวที่มีการหลบหลีกเก่งๆนั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวกลศึกสีแดงทั้ง2ชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นเพียงการนำผลของ skill มาให้ชมกันดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะไปใส่สีทองหรือไม่ก็สีรุ้งกันหมดนะครับ เพราะจะดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ